สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะวันนี้คุณนกก็ยังขอเกาะติดสถานการณ์ของลุงพลป้าแตนนะคะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนก หรือว่า FC ของลุงพลป้าแตนนะคะก็ทราบแล้วนะคะว่า ศาล อ่านคำพิพากษาออกมาแล้วเนาะ ลุงพลก็ เจอไป2ข้อหานะคะ ส่วนป้าแตนของเราก็ รอดพ้นนะคะรอดพ้นข้อหาไปข้อหาที่ ป้าแตน หลุดพ้นนะคะนั่นก็คือ สมรู้ร่วมคิดหรือให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าแตนหลุดพ้นแล้วแต่ว่าลุงพลนี่เจอ2ข้อหาเนาะ ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ พวกเราคาดหวังเนาะรวมทั้งคุณนกและ FC ของลุงพลป้าแตนนะคะที่ ลุ้นกันนะคะว่าลุงพลจะ แต่ก็เนาะต้องยอมรับในคำตัดสินของศาลนะคะเมื่อศาลมุกดาหาร ท่านได้ วินิจฉัยแล้วก็ตัดสินออกมาแล้วเนาะลุงพลก็เจอ2ข้อหานะคะนั่นก็คือ พาเด็กออกไปนะคะพาเด็กออกไปนอกสถานที่นะคะ ค่ะนำพาเด็กออกไปนอกสถานที่ออกไปจากนอกบ้านนะคะนั่นก็คือข้อหาแรกนะคะแล้วก็ข้อหาที่2นั่นก็คือ ประมาทนะคะทำให้เด็กสูญเสียชีวิตนะคะซึ่งมันก็ ขัดแย้งแต่ความรู้สึกของพวกเราเนาะพวกเราบรรดา FC นะคะแล้วก็ คุณนกคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ติดตามเรื่องราวนี้อยู่ก็คงจะ เมื่อศาลพิพากษาออกมาแล้วเนาะคำตัดสินออกมาแล้วเนาะ มันก็อาจจะไม่ตรงไม่เป็นไปตามที่พวกเราคาดหวังไว้นะคะเพราะว่าพวกเราก็เชื่อมั่นในตัวของลุงพลตลอดเวลาว่าลุงพล เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ลุงพลไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องกรณีของน้องหายนะคะ แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ วิเคราะห์วิจารณ์ออกมาแล้วนะคะว่าลุงพลไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะแต่ว่าเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้วนะคะว่า ลุงพลเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ไป มีส่วนพัวพันที่ว่า นำพาตัวน้องออกนอกบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ ประมาท นี่คือสองข้อหานะคะข้อหาแรกก็คือนำพาน้องออกไปนอกบ้านนะคะแล้วก็2ประมาททำให้น้องสูญเสียชีวิตนะคะนี่ก็คุณลุงพลก็โดนไป2ข้อหานะคะแล้วก็ข้อหาก็10 ปีนะคะรวมแล้ว20 ปีนะคะที่ศาล อ่านคำพิพากษาออกมาแล้วลุงพลจะต้องจำคุก20 ปีนะคะ ซึ่ง เราทุกท่านนะคะที่ติดตามคดีนี้อยู่มา3 ปีนะคะที่ลุ้นอยู่นะคะและให้กำลังแรงใจลุงพลป้าแตนมาตลอดเวลานะคะก็รู้สึกว่าจะ ยอมรับนะคะว่า เสียใจเนาะกับ ข่าวที่ได้รับเนาะแต่คุณนกก็ ไม่ใช่แต่คุณนกอย่างเดียวนะคะคุณนกคิดว่า FC ของลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ยังร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับลุงพลป้าแตนต่อไปนะคะตอนนี้ ป้าแตนของเรานี่ก็หลุดพ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ลุงพลนะคะตอนนี้ ทนายกลุ่มทนายความของ ลุงพลเนาะตอนนี้ก็เหลือลุงพลคนเดียวกลุ่มทนายความของลุงพลก็ได้เขียนนะได้เขียนคำร้องนะคะ คำโต้แย้งนะคะคำโต้แย้งแล้วก็คำหักล้างนะคะที่จะส่งไปให้ศาลอุทธรณ์นะคะศาลสูงสุดนะคะภายใน30วันนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะวันนี้ ก็คือเป็นวันที่ศาลมุกดาหารนะคะได้อ่านคำพิพากษาศาลมุกดาหารนี่ท่านก็ หมดแล้วนะคะหมดหน้าที่ของท่านแล้วนะคะต่อไปก็ กลุ่มทนายความของลุงพลนะคะ ก็ได้เขียนคำร้องเขียนคำข้อแย้งเขียนคำหักล้างนะคะ เพื่อจะต่อสู้ต่อไปถึงชั้นอุทธรณ์นะคะก็จะมีการ ชั้นอุทธรณ์คือชั้นสูงสุดนะคะไปที่ชั้นอุทธรณ์สูงสุดไปที่ศาลสูงสุดที่ ภาค 4เนาะภาค 4ตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นก็คือศาลอุทธรณ์สูงสุดภาค 4นะคะน่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ ลุงพลก็ต้องสู้คดีต่อไปนะคะเพราะว่า พวกเราทั้งท่านเนาะรวมทั้งคุณนกด้วยแล้วก็ FC ของลุงพลเนาะคิดว่ามัน ไม่น่าจะออกมาในรูปแบบนี้เนาะแต่โอเค กลุ่มทนายความก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่นะคะก็จะ ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดต่อไปเนาะ เพราะว่า ในคำตัดสินครั้งนี้เนี่ยมันก็ เป็นสองฝักสองฝ่ายเนาะ มันไม่เป็นได้เป็นเอกฉันท์นะคะคำพิพากษาออกมานะคะ ไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะคะ ก็ ต้องไปสู้กันอีกที่ชั้นอุทธรณ์ชั้นสูงสุดนะคะ คุณนก แล้วก็ FC ของลุงพลป้าแตนนะคะก็ ขอให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กับลุงพลต่อไปเนาะตอนนี้ ป้าแตนหลุดพ้นแล้วนะคะเหลือแต่ลุงพลก็เราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลกันต่อไปเนาะ ก็คลิปนี้นะคะคุณนกก็เกาะติดสถานการณ์ของ ลุงพลป้าแตนเนาะ ก็ ขอพูดถึง กรณีของลุงพลเนาะ ก็ต้องยอมรับเลยว่า รู้สึก ผิดหวังเนาะ <laughs> เราต้องใช้คำว่าผิดหวังเนาะผิดหวังเพราะเราคาดหวังแล้วเราก็ลุ้นกันมาตลอดเวลาแล้วเราก็เชื่อมั่น ในตัวลุงพลนะคะว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ลุงพลไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ในกรณีที่น้องหายไปใช่ไหมคะ เมื่อศาลตัดสินออกมาแล้วมันก็มีบุคคลอยู่ สามกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือรู้สึกเฉยๆกลุ่มที่สองก็รู้สึกผิดหวังเสียใจนั่นก็คือกลุ่ม FC ของลุงพลป้าแตนใช่ไหมคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็สะใจใช่ไหมคะนั่นก็มันเป็นสิทธิ์ แต่ละบุคคลนะคะบางคนที่เขา มอง ว่า ลุงพลนะคะเป็นผู้ผิดเป็นผู้กระทำนะคะก็คงจะสะใจเมื่อคำพิพากษาออกมาอย่างนี้นะคะก็คงจะสมใจของเขาแล้วนะคะส่วนพวกเราที่ ยืนเคียงข้าง ลุงพลป้าแตนนะคะ FC ของลุงพลนะคะ ก็รู้สึกผิดหวังเนาะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะในคำพิพากษาของศาลนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปโต้ เราไม่สามารถที่จะ ไป ติฉินนินทาอะไรได้นะคะ สำหรับคำโต้แย้งนะคะคำโต้แย้งคำ ขัดแย้งนะคะก็เป็นหน้าที่ของกลุ่มทนายความที่จะยื่น เขียนหนังสือยื่นต่อศาลอุทธรณ์ศาลสูงสุดต่อไปนะคะก็กลุ่มทนายความก็ จะทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดนะคะตามที่คุณนกฟังแล้วนะคะเขาก็จะช่วยให้ลุงพลหลุดพ้น ไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้อง รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็มาร่วมเป็นกำลัง แรงใจให้กับลุงพลต่อไปนะคะ ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ สำหรับคลิปที่แล้วที่คุณนกพูดถึงเนาะ เราคงจะได้รับข่าวดีคงจะร่วมฉลองกับลุงพลป้าแตนนะช่วง วันขึ้นปีใหม่ฉลองความโชคดีนะคะแต่ตอนนี้ก็ เมื่อคำพิพากษามันออกมาอย่างนี้แล้วเนาะ พวกเราก็ต้องยอมรับเนาะคุณนกก็รู้สึกว่าคุณนกก็รู้สึกผิดหวังแต่ก็โอเค แล้วก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะศาลอุทธรณ์ศาลสูงสุดนะคะซึ่งจะมีขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นคุณนกคิดว่าคงจะ เพราะ คดีของลุงพลนี่มันเป็นคดีที่ ขึ้นต่อศาลที่ ศาลสูงสุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ศาลอุทธรณ์สูงสุดก็จะตัดสินที่จังหวัดขอนแก่นเราก็มารอลุ้นกันอีกนะคะว่าศาลอุทธรณ์ศาลสูงสุดจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะคะเราก็มาลุ้นและเป็นกำลังแรงใจให้กับลุงพลกันต่อไปนะคะเพราะเรายังเชื่อในความยุติธรรมนะคะเชื่อในความบริสุทธิ์ของ ลุงพลนะคะ ส่วนคุณนกนะคะก็ยังจะติดตามสถานการณ์ของลุงพลต่อไปนะคะ เนาะเราก็ร่วมเป็นพลังแรงใจนะคะ คุณนกคิดว่า FC ของลุงพลป้าแตนนะคะก็ยังจะ อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนต่อไปนะคะเหมือนเช่นคุณนกนะคะคุณนกก็ จะติดตามลุงพลป้าแตนต่อไปเหมือนเดิมนะคะ มาร่วมเป็นกำลังแรงใจนะคะ เราจะไม่ทิ้งกัน <laughs> โอเคคุณนกต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ สำหรับ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะบางท่านก็อาจจะ โอเคใช่ไหมคะโอเค บางท่านก็อาจจะไม่โอเค ท่านไหนที่ไม่โอเคก็ขอให้เลื่อนผ่านไปเลยนะคะเลื่อนผ่านไป <laughs> เลื่อนผ่านไปเนาะสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามคุณนกอยู่โอเคแล้วเรา ที่ ลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเราก็จะเกาะกลุ่มแล้วก็ร่วมเป็นพลัง เกาะกลุ่มแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจให้กับลุงพลกันต่อไปนะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับ ชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนี้นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ